อานิสงส์ของการถวายรองเท้า สมัยพระอโนมัทสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านภรตะได้ถวายรองเท้าที่ตนเองชอบ มีสัมผัสอ่อนนุ่มแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศาสดาทรงสวมรองเท้าเดินจงกรมเพื่ออนุเคราะห์แล้ว ตรัสพยากรณ์ว่า ท่านผู้นี้จักเป็นผู้ถึงความสุข จักเสวยราชสมบัติในเทวโลก 55 ครั้ง จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราช 1,000 ครั้ง และจักได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์ โดยคณานับมิได้ ในกัปซึ่งนับไม่ถ้วน แต่ภัทรกัปนี้ สกุลโอกากราช จักสมภพ พระศาสดามีพระนามว่าโคดม จักเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ผู้นี้จักเป็นทายาทในธรรมของพระศาสดาพระองค์นั้น เป็นโอรสอันธรรมเนรมิต จักกำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้ว จักเป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วปรินิพพาน ผู้นี้เกิดในเทวโลกหรือมนุษย์โลก จักเป็นผู้มีปัญญาจักได้ญาณอันเปรียบด้วยญาณของเทวดาปราสาทวอช้างที่ประดับประดาแล้ว และรถที่เทียมแล้วด้วยม้าอาชนัยย่อมเกิดปรากฏทุกเมื่อ แม้เมื่อเราออกบวชก็ได้ออกบวชด้วยรถ ได้บรรลุพระอรหันต์เมื่อกำลังปลงผม นี้เป็นลาภของเรา เราได้ดีแล้ว คือการค้าขายเราได้ประกอบถูกทางแล้ว เราถวายรองเท้าคู่หนึ่ง จึงได้บรรลุบทอันไม่หวั่นไหว ในกัปอันประมาณมิได้ นับแต่ภัทรกัปนี้เราได้ถวายรองเท้าใด ด้วยการถวายรองเท้านั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายรองเท้า เราเผากิเลสทั้งหลายแล้ว คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรากระทำสำเร็จแล้ว